ซื้อสลักอมสินพิเศษ2ปี3ล้านบาทนะครับถูกรางวัลการันตีทุกงวดนะครับทุก งวดรวม57,600บาทนะครับถูกรางวัลไหนบ้างแล้วเหมาะกับใครคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันแน่นอนครับฝากกดไลค์กดซับสไครต์คอมเมนต์เป็นกําลังใจให้ด้วยนะครับระยะเวลานะครับรายละเอียดของสลากออมสินพิเศษ2ปีระยะเวลาการฝากตั้งแต่2กรกฎาคม2 5 6 7เป็นต้นไปผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีคือบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่15ปีขึ้นไปนะครับอายุของสลากคือ2ปีสิทธิ์การถูกรางวัลน,นะครับ24ครั้งด้วยกันสลากหนู หน่วยละ100บาทนะครับรายละเอียดกะดอกเบี้ยนะฝากครบ2ปีจะได้รับดอกเบี้ย1บาท25สตางค์ต่อหน่วยนั่นเองนะครับอัตราดอกเบี้ยรกรณีผิดเงื่อนไขฝากไม่ครบ6เดือนหักส่วนลด2บาทต่อหน่วยฝากไม่ครบ2ปีไม่รับ ไม่ได้รับอัตราดอกเบีย้ยนะครับวงเงินการรับฝากสําหรับแอปไ y Mo นั้นสามารถที่จะฝากได้ตามกําหนดวงเงินนะครับดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็น 1, น0 0งพันห้าพันหนึ่งหมื่นห้าหมื่นหนึ่งแสนห้าแสนหรือสามารถระบุจํานวนเงินที่ฝากแต่ต้องหาร1000นะครับตั้งแต่1000สูงสุดไม่เกิน10ล้านบาทโดยระบุเฉพาะจําจนวนที่หารด้วยพันลงตัว3วงเงินทารายการสูงสุด10ล้านบาทต่อวันนะครับวงเงินรวมกับการโอนเงินภายในบัญชี 4. ีธนาคารไม่ออกใบสลากให้แต่สามารถตรวจสอบรายการฝากได้ในบริการโมบายแบงกิ้งไม i โม่สามารถฝากเพิ่มในทะเบียนสลากเดิมได้โดยเป็นรายการฝากใหม่ระยะเวลาการจ่ายดอกเบีย้ยจ่ายดอกเบีย้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนการออกรางวัลน,นะครับออกรางวัลทุกวันที่1ของเดือนยกเว้นเดือนมกราคมและพฤษภาคมจะออกรางวัลวันที่ 29ธันวาคมและ2พฤษภาคม25อาของทุกปีนะครับหยุดจับนายในวันที่ออกรางวัลนะครับการรับรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับในวันถัดไปหลังวันออกรางวัลการรับเงินนะครับโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับในวันถัดไปหลังวันออกรางวัลเงื่อนไขหลักนะครับหากหนึ่งหากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลก็ควร ที่จะดําเนินการนะครับหลังวันที่ออกรางวัลแล้วเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล 2. ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสําหรับการโอนเงินต้นและดอกเบีย้ยเมื่อสลกครบอายุและเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากนะครับ 3. ต้องสมัครใช้บริการ m y ่เอ่ b โ b บายแบงนะครับหรือแอป m y m o สามารถทำรายการฝากถอนนะครับผ่านบริการ Mobile Banking ไมโมได้นะครับสี 4. ไม่ับฝากบัญชีร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ 5. ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารอมสินหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจนะครับอายการและประกันตัวในจำเลยในชั้นศาลหรือหลักประกันการออกหนังสือคำประกันสลักครบอายุนะครับโอนเงินสลักครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับเงินรางวัลน,นะครับรางวัลที่1จํานวน ครั้งที่ออกรางวัลคือ1ครั้งรางวัลละ30ล้านบาทรางวัลที่2จํานวนครั้งที่ออกรางวัลคือ1ครั้งนะครับรางวัลละ1ล้านบาทรางวัลที่3จํานวนครั้งที่ออกรางวัล5ครั้งรางวัลละ10,000ืบาทรางวัลที่4จํานวนครั้งที่ออกรางวัล10ครั้งรางวัลละ3,000บาทรางวัลที่จําจนวนครั้งที่ออกรางวัล15ครั้งรางวัลละ1000บาทรางวัลเล็กท้าย4ตัวจํานวนครั้งที่ออกรางวัล1ครั้งรางวัลละ 800บาทกำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่1และรางวัลที่2เท่านั้นนะครับ ซื้อสลากอมสินพิเศษ2ปีซื้อ3ล้านบาทจะได้รับ30,000หน่วย30,000หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัลทุกงวดนะครับเลขท้าย4ตัวนะครับเลขละ800บาทจำนวน3หมายเลขด้วยกันเพราะมันจะครอบคลุม3รอบเนาะนะครับ3หมายเลข800คูณ3ก็2,400บาทต่อง,งวดอันนี้คือการันตีว่าถูกแน่นอน100% 2,400บาทคูณ24นะครับตลอด2ปีก็57,000 600บาทอันนี้ได้แน่นอนนะไม่มีทางที่จะไม่ได้ถ้าเกิดซื้อเรียงกันแบบนี้นะครับ3 0 0 0หน่วยนะคราวนี้ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ101บาท25สตางค์ูณ30,000หน่วยก็3 3 7 5 0 0บาททูกระวันทุกงวดการันตีนะครับงวดละ2,400บาทคูณ24ก็57,600บาท3 3 7 5 0 0บาทบวก57,600เท่ากับ3 9 5 1 0 0บาทนะครับถูกแบบทุกงวด ไม่ใช่ถูกแบบถูกวแบบ่าถูกแน่นอนนะเมื่อครบกําหนดนะครับได้รับการันตีขั้นต่ําแล้วก็ไปรุ้นรางวัลอื่นๆเอานะครับซึ่งแล้วแต่ดวงนะก่อนจากกันนะครับใครมีคําถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กดซับค่านะครับคอมเมนต์เป็นกําลังใจให้ด้วยนะใครซื้อสลกักออมสินพิเศษ2ปีบ้างนะครับลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอกันหน่อยก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป apple store นะครับ google play store นะครับและมันอัปเดตระบบฏิบติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็2ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็นเจลเบ r e นะครับร o ต่างๆนะครับแล้วก็3ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอยาปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3. นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิชาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ4นะครับเอ่อหนะครับ ทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ 6. นะครับไม่ใช้ WiFi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภยัยต้องให้คําแนะนํากับผู้สูงอายุด้วยนะบัญชีมาซิมาเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทําไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทําไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0 0 0นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุรัจจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก2 5ปีหรือปรับ2 0 0แสนถึง5 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนําไปใช้ทําในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จําเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลแบบจําตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดรบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ OTP ไม่ควรให้รหัส ATM ห้ามให้เด็ดขาดนะครับ ใครสงสยัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน1213